ได้ จะมีก็แต่เพียง10 นิ้วของข้ากษัตริย์ผู้นำแห่งลานาไทยขอมอบให้กับเจ้า
อย่าพระเจ้าค่ะ อย่าพระเจ้าค่ะ อย่าพระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นคนดี จำเอาไว้นะลูก ว่าแท้จริงแล้วเจ้านะไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของใครทั้งนั้น เพราะจิตใจของเจ้านะมันใหญ่กว่าเชียงของทั้งแผ่นดินซะอีก เสียดาย ที่เจ้าไม่ได้เกิดมาเป็นลูกข้าอีกคน ขอบใจนะลูกนะ ฟ้า ตลอดเวลาที่ผ่านมา ทุกคนที่ลานนาไทยรอการกลับมาของเจ้า เราองค์ราชบุตรที่แท้จริงจะไปขึ้นครองราชย์แทนพ่อ วันนี้เจ้าได้กลับบ้านแล้ว แต่กลับมีสงครามติดตามเจ้ากลับมาด้วย เจ้าลองคิดในฐานะกษัตริย์ผู้นำลูกนะ ถ้ามีสงครามเกิดขึ้น มันจะไม่เสียกันเพียงแค่ชีวิตเดียว แต่การสูญเสียจะเกิดขึ้นเป็นร้อยเป็นพัน คนที่ตายอาจจะเป็นพ่อ หรือแม้แต่เมีย หรือแม้แต่ลูกในท้องของเมียเจ้า เจ้าจะตัดสินใจยังไงล่ะลูก พ่ออยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ แต่จำเอาไว้นะลูกนะ คนที่เป็นพ่อ จะต้องรักษาชีวิตลูกของตัวเองอย่างดีที่สุด กลับบ้านเรานะลูกนะ
เสด็จพี่